การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Supercar Thailand Championship ประจำฤดูกาล 2012 ในสนามที่ 1 และสนามที่ 2 จากทั้งหมด 8 สนาม เพื่อเก็บคะแนนสะสมสำหรับการชิงแชมป์ประเทศไทยทำการแข่งขันกันณสนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศมาเลเซีย โดยมีนักแข่งมากกว่า 50 ชีวิตเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ไฮไลท์ของการแข่งขันอยู่ที่รุ่น Supercar Thailand Championship มีรถยนต์ระดับซุปเปอร์คาร์มูลค่าหลายสิบล้านบาทร่วมการแข่งขันไม่ว่าจะเป็น Ferrari F430 Porsche GT2 Porsche 997 ซึ่งรถทุกคันสามารถปรับแต่งเครื่องยนต์